ช่องป้าบัวบ้านสวนสวนปลูกสวัสดีค่ะป้าบัวพามาดูนาค่ะ ตอนที่แล้วที่ป้าบัวเกี่ยวข้าว ป้ามีความกังวลใจว่าป้าจะได้ทำนาปรังรอบสองหรือเปล่า นี่ค่ะ พ่อบ้านเตรียมไปเอาน้ำมาแล้วก็ จ้างรถเขามาไถค่ะ จ้างรถเขามาไถ ค่ะ คืนนี้เป็นนาปรังรอบสองค่ะทุกคน เป็นนาปรังรอบสอง เป็นช่วงเดือน อ่าหวานก็จะเป็นเดือนกุมภากุมภามีนาเมษา กุมภามีนาเมษา ก็ จะได้เกี่ยวก็ช่วงต้นเดือนพฤษภาค่ะ จะได้เกี่ยวต้นเดือนพฤษภาค่ะ เนี่ยค่ะ มีน้ำทำขี้เทือกค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำก็ผันมาจากคลองนู่นแหละค่ะ คลองใหญ่คลองน้ำไหลนั่นแหละค่ะ ผันมาตามเหมืองตามคลองไส้ไก่มาค่ะ แล้วก็ระบายใส่นาเราเนี่ยค่ะ ก็ป้าก็กังวลใจเหมือนกันว่าถามพ่อบ้านว่า ตาเราจะได้ทำนารอบนาปรังรอบสองไหมแกบอกได้ทำ น้ำคลองเขาก็ปล่อยมาให้เรื่อยๆนั่นแหละ ปล่อยมาเป็นระยะระยะ ถ้ายังไงก็สูบเอาที่คลองของเราที่เราขุดขุดไว้ ก็สูบระบายใส่ เนี่ยค่ะ จ้างเขามาไถให้ค่ะ น้ำก็มีประมาณนี้ เราเป็นชาวนาเนาะ ได้มากได้น้อยก็ต้องทำข้าวเป็นโรคหรือข้าวเป็นข้าวอะไรเราข้าวดีดข้าวเด้งอะไรก็ต้องทำ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเราค่ะ เป็นอาชีพของเราเราเป็นชาวนา บางทีฟุกเราก็ได้ อ่าถ้า ช่วงเป็นโรคหรือเป็นข้าวดีดหรือข้าวราคาถูกเราก็ไม่ได้ก็ทำอยู่อย่างนี้แหละค่ะทำอยู่อย่างนี้ ทำนามา ตั้งแต่ว่าแต่งงานมาก็สี่สิบปีก็ทำอยู่เงี้ยค่ะทุกปี ทำอยู่อย่างนี้แหละค่ะ แต่เมื่อก่อนมันทำได้แค่นาปีค่ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วมีแต่ฟางค่ะ มีแต่ฟางแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเนี่ยช่วงระยะหลังเมื่อสิบ สิบห้าปีที่ผ่านมานี่แหละที่ เราทำนาได้สองสามรอบนะคะ คือ ช่วงสิบห้าปีเนี่ยมาเนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาเริ่มตอกบ่อบาดาลละตอกบ่อตามตามนาตามทุ่งนาแล้วก็น้ำก็ออกค่ะเห็นเขาตอกกันน้ำก็ออก เนี่ยค่ะป้าบัวก็พามาอัปเดต อัปเดตนา เป็นนาปรังรอบสองค่ะ ป้าว่าเอ๊ะจะได้ทำหรือเปล่าเนาะค่ะถ้าเราได้ทำก็คือมีความหวังสามเดือนก็เราก็ ยังมีตังใช้เนาะได้เท่าไหร่ก็ยังดีค่ะมันเป็นอาชีพของเราถ้าเราไม่ได้ทำนาไม่ได้หว่านข้าวไว้นี่เราก็ไม่มีความหวังค่ะแล้วเราก็ไม่มีงานทำ มันก็ มันวันๆน่ะเนาะถ้าเรามีมีงานเราก็มาดูนาทำนู่นทำนี่ของเราเนี่ยมันก็ ผ่านไปวันวันวันไปถ้าเราไม่มีงานทำนี่ ปล่อยเวลาว่างเปล่าไปเฉยๆผ่านไปวันวันปีๆเฉยๆค่ะเนี่ยค่ะ ก็ป้าก็ไม่ได้ทำคลิปหลายวันเนาะสองสามวันละมั้งก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็พามา ดูขี้เทือกนาดูน้ำนาว่าจะได้ทำหรือเปล่าค่ะ คลิปนี้ป้าขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าบัวทำคลิปลงค่ะ